ZTV.
ท้ายรายการกับ Z News เองก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันได้เลยค่ะ
บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะ Honda WR-V ใหม่ ยนตรกรรม SUV อเนกประสงค์ 5 ที่นั่ง บนเส้นทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรี รวมระยะทางไปกลับกว่า 250 กิโลเมตร พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ Honda WR-V ใหม่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบรับกระแสความนิยม และการเติบโตของความต้องการในกลุ่มรถยนต์ SUV ในปัจจุบัน พร้อมเติมเต็มความต้องการที่หลากหลาย และสร้างคุณค่าใหม่ให้ตลาด SUV อีกครั้ง โดดเด่นด้วยดีไซน์สปอร์ตสุดเท่ มีสไตล์ แข็งแกร่ง และให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัยตามสไตล์ชีวิตยุคใหม่ ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบายแต่ยังคงไว้ซึ่งการออกแบบที่สปอร์ตพรีเมียม วัสดุตกแต่งภายในสีดำ Piano Black และตกแต่งแถบสีเงิน เบาะนั่งด้านหลังแถว 2 ปรับพับได้ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์ แรงได้สุดสนุกได้ทุกเส้นทางด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 145 นิวตันเมตร ให้อัตราประหยัดน้ำมันที่ดี รองรับพลังงานทางเลือก E20 ขับปลอดภัยมั่นใจด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อยที่พร้อมจะตอบทุกการใช้งานที่หลากหลาย ตอบรับทุกวิถีชีวิตยุคใหม่ ให้คุณได้มีวันพิเศษที่สร้างเองได้ทุกวันค่ะ Honda WR-V ใหม่มีให้เลือก 2 รุ่นย่อย สีภายนอกมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สัมผัสคันจริงได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศไปกันได้เลยจ้า